มาอีกหนึ่งโซนพี่น้องครับ ความยิ่งใหญ่ความงดงาม ความอลังการเป็นประวัติศาสตร์ของพี่น้องเมืองอำเภอบรบือครับ ขอบคุณสำหรับพ่อเมืองอำเภอบรบือของเราพี่น้องครับนายสนองมะไลขวัญพี่น้องครับนายอำเภอบรบือครับอู้ยแล้วฟอนอยู่ไกลๆบุญพี่น้องครับ <laughs> โอ้ยไปบ่ฮอดนายเออพี่น้องก็หลายครับ เข้าไปยากคีเตอร์อืมซื้อทุกช่องครับ ขอบคุณในหลายๆทีนำเสนอพี่น้องครับ เมืองอำเภอบรบือเฮานะครับ กดไลค์กดแชร์เออออกไปพี่น้องครับ ให้พี่น้องทั่วโลกได้รับรู้พี่น้องครับ เมืองบรบือของเฮาถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ครับ ยิ่งใหญ่นะครับ ความอลังการครับ ความงดงามครับพูดในอำเภอของเฮาพุ่นพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับ สิบห้า ตำบลครับ ท่านผู้นำท่านนายกพ่อบ้านประธานเมืองพี่น้องครับแต่ละหมู่เออแต่ละตำบลได้พี่น้องเด้อเบิ่งพี่น้องครับครีเอเตอร์หลายครับบ่เออหลายช่องขนาดเลยพี่น้องนะครับ งานถือว่าเป็นงานระดับประเทศก็ได้เลยพี่น้องนี่บ่ธรรมดาครับเบิ่งพี่น้องครับ ความงดงามความพร้อมเพรียงนะครับ อากาศร้อนครับ <laughs> โอ้นายอำเภอเขาก็สู้ครับว่าอุ้ยเอาเลยนายลุยลุยนายลุย <laughs> โอ้นายอำเภอของเขาครับบ่หวั่นเลยพี่น้องครับเบิ่งนะครับฮ้อนก็ฮ้อนได้พี่น้องนี่นะครับทีมงานช่องที่นี่อำเภอบรบือครับรวมเป็นกำลังแรงใจครับให้พี่น้องนะครับชาวบรบือของเฮานะครับเออเพราะว่ามื้อนี้เฮาบ่ตัดต่อคลิปเด้พี่น้องครับเฮาสิลงแบบสดๆเอาภาพบรรยากาศสดๆเลยพี่น้องครับมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับชัดแน่บ่ชัดแน่ก็อย่าว่าได้พี่น้องเด้อนะครับอืมเพราะว่าภาพเฮาบ่ได้ตัดต่อพี่น้องครับมาอวยมานะพี่เบิ่งครับผัดอุ้ยทางนี้ก็งามพี่น้องครับเออก็ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องครับ <laughs> โอ้นะครับเบิ่งพี่น้องงามกับบ่ลูกหลานบ้านเฮานะครับสายเลือดบรบือครับพี่น้องนะครับลูกหลานบรบือลูกอีสานล้านเปอร์เซ็นต์ข้าวเหนียวอ้อยต้อยพี่น้องครับนี่ความสวยสดงดงามความพร้อมเพรียงนะครับมื้อนี้ทีมงานนะครับได้มาเฉลิมฉลองนะครับครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีครับเมืองบรบือของเฮาเกิดได้แง่มาบ่เคยพ้อจักเที่ยพี่น้องเอ้ยของเจ้าพ่อนี่ล่ะเออพ่อเลยบอกให้ลูกให้หลานฟังที่สมัยเออตะกี้ก็มีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีพ่อได้ว่าเด้พี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้องกับงามครับบ่อุ้ยพี่น้องกับขนชิงลูกครับอวยไปทางไหนก็งามพี่น้องกับกล้องเฮาอวยไปทางไหนก็งามนะครับเพราะว่าความพร้อมเพรียงเออมันเสมอกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับความยิ่งใหญ่อลังการครับพี่น้องเมืองบรบือนะครับครีเอเตอร์ก็หลายครับอืมถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับของพี่น้องบรบือเขาเลยนะครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดแชร์ออกไปครับให้พี่น้องทั่วโลกได้รับรู้ครับเมืองบรบือของเขานะครับนี่ความยิ่งใหญ่ครับพี่น้องไกลไปไกลมาบรบือกะอย่าลืมเด้อนะครับมา แวะนะครับเยี่ยมยามถามข่าวมากราบพ่อปู่จุมคำของเฮานะครับขอพรนะครับอุ้ยงามบ่พี่น้องครับเอาเอาเลยล่ะเฮาเออเอาเลยเอาเลยเอาเลยมวนครับงามสวยสดงดงามพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศพี่น้องครับเอาช่องที่นี่อำเภอบรบือครับได้นำเสนอครับอืมอ่าผู้ใดบ่มีรูปไก่ยาวาได้อพี่น้องเด้อเป็นไปบ่ฮอดพี่น้องครับหลายคักหลายเนี่ย <laughs> ทีมงานไปบ่ทั่วถึงพี่น้องครับเบิ่งเนี่ยนะครับโอ้ยงามขนาดพี่น้องเอาไปเบิ่งอีกหนึ่งโซนพี่น้องครับมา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 